ณรอยต่อระหว่างโลกและสวรรค์ คือที่ตั้งของจตุมหาราชิกา ปราการด่านสุดท้ายแห่งจักรวาล กำแพงสูงเสียดฟ้านี้มิได้มีไว้เพียงกั้นผู้บุกรุก แต่มีไว้เพื่อสยบความชั่วร้ายทั้งปวง เหล่าทหารกล้าแห่งท้าวจตุโลกบาล เฝ้าระวังภัยพิบัติมาชั่วกัปชั่วกัลป์ ไม่เคยหลับใหล แต่แล้วสัญญาณมรณะก็ปรากฏ ความมืดมิดกำลังหวนคืน จากขุมนรกโลกันตัน กองทัพอสูรผู้หิวกระหายอำมาตย์กรีธาทัพหมายยึดครองวิมานฉิมพลี เสียงแตรสัญญาณดังกึกก้อง ปลุกสวรรค์ให้ตื่นจากภวังค์ เสียงฝีเท้าของยักษ์นับหมื่นสะเทือนเลื่อนลั่นปานแผ่นดินไหว สงครามเริ่มขึ้นแล้ว คมหอกปะทะคมดาบ เลือดแห่งอธรรมสาดกระเซ็นเปรอะเปื้อนแผ่นดินทิพย์ นี่คือสงครามที่ไร้ความปราณี เพราะความพ่ายแพ้หมายถึงจุดจบของสามโลก ศาสตราวุธเวทมนต์ถูกงัดออกมาใช้ เพื่อชะลอคลื่นความชั่วร้ายที่ถาโถม แต่พละกำลังของมารร้ายนั้นมหาศาล ปราการที่เคยแข็งแกร่งเริ่มแตกร้าว ท่ามกลางความโกลาหล ผู้นำสูงสุดยังคงนิ่งสงบดังขุนเขาที่ไม่หวั่นไหว ถึงเวลาแล้วที่จอมราชันแห่งยักษ์จะต้องยุติเรื่องนี้ด้วยตนเอง เมื่อศาสตราวุธคู่บารมีอยู่ในหัตถ์ฟ้าดินย่อมต้องสยบ ดวงตาที่เปี่ยมด้วยตบะจ้องทะลุถึงแก่นแท้แห่งความชั่วร้าย ประตูแห่งชะตากรรมเปิดออก พญายักษ์ก้าวเดินสู่สมรภูมิ
ท้าวเวสสุวรรณ ผู้ยืนเหนือเงามารราชันแห่งทิศเหนือผู้พิทักษ์กาลเวลา กระบองปานฟันฟ้า บัญชาความยุติธรรม ลมอธรรมให้สลาย ด้วยสา
เบื้องล่างคือหายนะ แต่เบื้องบนคือความหวัง เมื่อกำลังใจเริ่มถดถอย ความตายเริ่มมาเยือนเหล่าผู้กล้า แต่แล้วฟากฟ้าก็ส่งสัญญาณแห่งราชัน ดังดาวตกจากฟากฟ้า มัจจุราชของผู้คิดคดทรยศต่อสวรรค์ แรงกระแทกสนั่นหวั่นไหว ประกาศศักดาแห่งท้าวเวสสุวรรณ ร่างอันสูงใหญ่ตระหง่านดุจป้อมปราการที่มีชีวิต แม้แต่อสูรที่ไร้หัวใจ ยังต้องสั่นสะท้านเมื่ออยู่ต่อหน้าบารมีท่าน พญากระบองเพชร อาวุธที่เหล่าภูตผีต่างหวาดกลัว เพียงหนึ่งการตวัด กองทัพมารก็นิ่งงัน เสียงโห่ร้องกึกก้อง จิตวิญญาณแห่งนักรบถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง รวดเร็วดังสายฟ้า หนักหน่วงดังขุนเขา ความมืดพยายามต่อกรกับแสงสว่าง แต่ช่างไร้ความหมาย และแล้วต้นตอแห่งความชั่วร้ายก็เผยโฉมออกมา พญามารผู้ท้าทายสวรรค์ปะทะพญายักษ์ผู้พิทักษ์ธรรม เสียงคำรามที่ทำให้วิญญาณสั่นสะท้าน แต่มิอาจสั่นคลอนท้าวเวสสุวรรณ ความสงบสยบความเคลื่อนไหว จิตที่ตั้งมั่นคืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุด เมื่อสองขั้วอำนาจเข้าปะทะ พิภพถึงกับสะเทือน ศิลปะการต่อสู้แห่งทวยเทพ ทุกท่วงท่าคือความตาย แม้จะเป็นเทพแต่สงครามย่อมมีบาดแผล มนตราโบราณถูกร่ายเพื่อจบศึกที่ยืดเยื้อ อำนาจแห่งพุทธคุณสถิตอยู่ในศาสตราวุธ เมื่อความชั่วร้ายเผชิญหน้ากับสัจธรรม มันย่อมหวาดกลัว ทัณฑ์แห่งสวรรค์จะไม่ละเว้นผู้ทำลายจริง จบสิ้นกันที ร่างมารสลายสิ้นเหลือแต่เพียงความว่างเปล่า เมื่อหัวขาด หางย่อมส่าย กองทัพมารถอยร่นกลับสู่ความมืด ชัยชนะที่แลกมาด้วยหน้าที่อันยิ่งใหญ่ เสียงสรรเสริญดังกึกก้อง สดุดีจอมราชันผู้พิทักษ์ ด้วยฤทธานุภาพสิ่งที่พังทลายจะคืนกลับ ความมืดผ่านพ้น แสงสว่างกลับคืนสู่จตุมหาราชิกา กาลเวลาผันผ่าน จากตำนานบนสวรรค์สู่ความศรัทธาบนผืนโลก
เสียงธรรมก้องไกล ผู้คุ้มครองไตรภพโลก หิตอาจหลั่งไหล แต่ใจไม่เคยหมอง พญายักษ์ผู้ทรงธรรมยืนขวางขวางความมืด
ณ ดินแดนสุวรรณภูมิ ลูกหลานยังคงรำลึกถึงบารมีท่าน ดอกกุหลาบแดงแทนใจ ควันธูปแทนคำอธิษฐาน ท้าวเวสสุวรรณมิใช่เพียงยักษ์ในนิทาน แต่คือที่พึ่งทางใจ บารมีที่แผ่ไพศาลคุ้มครองผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ท่านยังคงเฝ้ามอง ในความดุดันซ่อนไว้ด้วยเมตตาธรรมแห่งมหาเศรษฐี ผู้ประทานโชคลาภและความมั่งคั่งแก่ผู้มีศีล เหนือฟากฟ้านั้น ปราการด่านสุดท้ายยังคงตั้งมั่น ตราบใดที่ธรรมะยังคงอยู่ ท้าวเวสสุวรรณจักสถิตอยู่คู่ศรัทธาชน ตลอดไป
ของโลกา จะคงอยู่ ตลอดกาล